สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้มีโอกาสบอกกับพ่อเอก มื้อนี้ได้งวดนี้ได้บอกกันไว้อยู่พ่อเอกครับผมงวดที่แล้วเพิ่นถือสี่หกครับเพิ่นถือสี่หก ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปพอแล้วเนาะถ้าผู้ใดจำได้ เพราะว่าพอมื้อนั้นเพิ่นฝันว่าเพิ่น ไอ้ ที่ว่าไอ้อิหยังอะต้นโพธิ์สีทองขึ้นกลางบ้านเพิ่นน่ะ ต้นโพธิ์สีทองขึ้นกลางบ้านเพิ่นแต่ว่าพอเราซื้อไว้ก่อนที่จะฝันก็คือห้าสี่หก กับห้าเก้าสี่ โอ้เออห้าห้าหกสี่กับห้าเก้าสี่ พอเราซื้อไว้ก่อนฝันแต่ว่าเลขที่บ้านเพิ่นยังบ่เข้า มันมาเข้าเลขที่เพิ่นซื้อไว้ก่อนเพิ่นก็ซื้อสองโตเพิ่นก็ซื้อ เก้าห้าหกห้า เก้าสี่หกสี่ เพิ่นก็ถือครับงวดบ่หัน ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิป ก็คงจะเห็นถ้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่ง คันว่าบ่นี่ก็ย้อนกลับไปเบิ่งอีกรอบนึงก็ได้นะครับเนาะงวดนี้ครับเพิ่นฝันอีกครับ เพิ่นฝันเห็นเสี่ยวเพิ่นครับ เพิ่นฝันเห็นเสี่ยวเพิ่นฝันสั้นๆดอก เพิ่นฝันเห็นเสี่ยวเพิ่นบอกว่า เสี่ยวมันมาดึงแขนพอแม่นว่าในฝันน่ะ เสี่ยวมันมาดึงแขนพอ อัน มันดึงมันดึงแขนพอไปแล้วมันก็บอกเลขพอมันเอาเลขนะ ยัดใส่กระเป๋า ยัดใส่กระเป๋าเสื้อให้พ่อ พ่อก็ว่าเอ้าอีหยังล่ะเว้ยเออตัวเบิ่งเอาพุ่นน่ะ รู้แล้วว่านะ ตัวเบิ่งเอาว่าซั่น พ่อบัด เว้าแล้ว เราก็เลยจกเบิ่งในกระเป๋ามือนั่นมือเสี่ยวนั่นยังกำอยู่เด้ ยังกำมือพ่ออยู่ข้างนึงพ่อเราก็เลยหยิบกระดาษขึ้นมาเบิ่ง อ้าวห่วย เลขตัวนี้ แม่น ซื้อให้เฮาในเสี่ยวเพิ่นว่า เฮามักเลขตัวนี้ซื้อให้เฮาแน่ เพิ่นว่า ก็เลยว่าเอ้า เดี๋ยวเฮาสิลองซื้อให้ว่าซั่น เราเบิ่งเลขในฝันน่ะเราก็ว่าโอ้ยพอจำได้แม่นเลยเบาหนองเอ้ยว่าซั่นพอจำได้แม่นเลย บัดนี้เราก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เราก็เลยมาเบิ่ง อันเลขแล้วเพิ่นก็มาเบิ่ง ไอ้ เพิ่นก็มาเขียนไว้ เพิ่นว่าอย่าลืมเพิ่นว่าจังซี่นะ เลขที่เสี่ยวเพิ่นให้เบิ่งเด้อเขียนในกระดาษ ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดตัวเดียว เม็ดเดียว พอเราว่า จักสิถือหรือบ่ถือเด้อเบาหนองเอ้ยว่าซั่นแต่ว่าพอ พอยังมักอัน ทะเบียนบ้านอยู่เด้อเพิ่นว่า ทะเบียนบ้านหนองทรายเพิ่นน่ะ หกเก้าห้าทับสาม หกเก้าห้าทับสามพอยังซื้ออยู่เด้อเพิ่นว่า พอยังซื้ออยู่ถ้ามัก ก็ซื้อไว้เด้อเพิ่นว่า แต่ว่าก็สิซื้อเลขเสี่ยวที่บอกไว้นำก็คือห้าเก้าเจ็ด แล้วก็ซื้อเลขเจ้าของไว้นำ หกห้า หกเก้าห้าทับสามอันนี้คือบ้านเลขที่ ลองครับเด้องวดวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดฝันต่องวดพ่อเอกครับ อายุพ่อเอกก็ห้าสิบสี่ปี อายุเสี่ยวเพิ่นห้าสิบสามปี เพิ่นว่า สิลองเอา เอาศูนย์ใส่บ่เพิ่นว่า ห้าเก้าเจ็ดแล้วก็สิเอาศูนย์ใส่ มันสิคือบ่เบาน้องเพิ่นว่าหรือสิเอา เอาศูนย์ใส่อายุบ่อายุเสี่ยวเพราะว่าเสี่ยวมันตายไปแล้ว บ่าวหน่องว่าก็บ่แน่แหละก็ลองเบิ่งเพื่อพอเพื่อพอมัก คันใส่ศูนย์เนาะมันก็อาจสิเป็นเก้าห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็จังแตกสองตัวเอาเพิ่นว่าจังซี่นะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเด้ออันนี้เบาแต่ว่าบ่าวหน่องสิบ่เขียนลงให้เด้อแต่ว่าเว้ากันซื่อๆ ห้าสามแล้วก็เอาศูนย์ใส่ก็ได้ เป็นห้าเป็นห้าสามศูนย์อายุอันคนตายเนาะ เสี่ยวเพิ่นครับ อ่ะลองมันครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดฝันต่องวดพ่อเอกครับงวดที่แล้วเพิ่นก็ถือสี่หกครับ หลายคนก็อาจจะได้เบิ่งคลิปหลายคนอาจจะบ่ได้เบิ่งเนาะครับเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีงวดวังหันน่ะเนาะว่าฝันว่าต้นโพสีทองต้นใหญ่ขึ้นกลางบ้าน แต่ว่าเลขทะเบียนบ้านเพิ่นยังบ่ออก มันมาออกเลขที่เราซื้อไว้ก่อนฝันก็คือ ห้าหกสี่ เนาะครับเนาะห้าหกสี่เราก็ซื้อห้าหกสี่ ห้าเก้าสี่เพิ่นก็ซื้อไว้แต่เพิ่นก็เว้าอยู่ได้ว่า ห้าเก้าสี่พอก็ยังบ่ถิ่มเด้ บ่าวหน่องก็ได้ว่า ซื้อห้าเก้าสามไว้นำแน่ล่ะ นะเราว่า อ่านขนาดว่าพอให้ซ้ำนี้แล้วบ่าวดอกยังว่าเว้าเติมอีกอยู่ซั่นก็บ่แน่คือกันพอซื้อไว้แน่ แล้วก็บ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่าเนาะครับเนาะแล้วก็บางคนก็มาคอมเมนต์คอมเมนต์ฝันนั่นล่ะ เว้าฝันลง ลงในคอมเมนต์ให้ทุกคนได้ได้เห็นกันเนาะเพิ่นว่าเพิ่นจุดธูปได้สี่ ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งบัดนี้เพิ่นมาฝัน ต่องวดเพิ่นได้ ห้าเอ้เก้าห้าสาม อ่ะก็บ่แน่เด้เนาะมันก็ตรงกันกับเลขเฒ่าพ่อเราเด้แม่นบ่อ่ะบ่แน่ครับงวดนี้เฮาอาจสิมีโชคไปนำกันกับพ่อเพิ่นก็ได้แล้วก็กับ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะช่วงนี้ก็คนเริ่มทยอย ให้ตัวเลขมาแล้วล่ะตอนนี้ก็เจอันเจออดเมืองเลยให้มาแล้ว เจออดเมืองเลยก็ให้มาแล้วกำลังคุยกันอยู่ คุยกันบ่ทันจบดอกบ่าวหน่องว่าขอตัวอัดคลิปก่อนคราวนึงเดี๋ยว จังคุยกันนะก็ได้เพิ่นว่าแล้วก็เลขไอ้หนุ่มสกล เลขไอ้หนุ่มสกล เพิ่นถือลาว เพิ่นได้ลาวเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นซื้อลาวเพิ่นได้เพิ่นถือสามโต เพิ่นถือศูนย์ศูนย์ห้า บ่าวหน่องว่าได้เลขมาได้ไส เพิ่นว่าเลขฝัน เลขฝันอัน เพิ่นว่ามีพระเอาเงินมาให้เพิ่นห้าร้อย เพิ่นก็เลยซื้อเอา เลขฝัน ห้าร้อยหกไอ้สามกับ เราก็ว่า ถึงถึงฝันเห็นปู่ศิลามื้อนั้น เลขบ่ออก แต่มามื้อใหม่ ปู่เราก็ให้เงินคืนว่าซั่น เราเบิดหลายหมื่นเด้ งวดงวดว่าหั่นเลขใหญ่เราเบิดหลายหมื่นแต่เราว่าเรายังตามเลขเก่าอยู่ บัดนี้ละบ่าวหน่องก็เลยว่า อัน บ่ได้ซื้อเลขใหญ่บ่ บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นล่ะเพิ่นว่าตอนแรกอายว่าสิ สิเว้าไอ้ความฝันให้เจ้าฟัง ว่าสิไปซื้อเลขใหญ่บัดนี้เลขมันบ่งามเพิ่นว่า มีคนเอาเงินมาให้ห้าร้อย บ่มีพระเอามาเอาเงินมาให้เพิ่นห้าร้อยเพิ่นว่าเลขเลขมันบ่งาม เพิ่นก็เลยลองซื้อลาวเบิ่ง ซื้อศูนย์ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ศูนย์แล้วก็ ศูนย์ห้าศูนย์ เพิ่นก็ถือครับสามโตเพิ่นถือสามโตเพิ่น ได้ทุนคืนแล้วก็ บวกมา ประมาณ สามสี่ หมื่นนี่ล่ะ โอ้ ขนาดบวกแล้ว สามสี่ หมื่นซั่นเนาะคำว่าโชคดวงของแต่ละคนบ่คือกันครับบางคนก็มาว่าโอ้ยฝันดีปานนี้ยังยังบ่ถือเลขอยู่ เลขใหญ่เพิ่นบ่ถือครับเพิ่นก็บอกเลยว่าเลขใหญ่เพิ่นบ่ถือแต่ว่าเพิ่นมาถือ เพิ่นมาถือลาว หลังจากเลขใหญ่มานั่นล่ะเพิ่นก็ฝัน เพิ่นก็ฝันแรง เลขมันออกวันพฤหัสบ่ เลขเลขมันออกวันพฤหัสบัดนี้เพิ่นก็นอนเพิ่นก็ฝันเพิ่นว่ามัน ก็เพิ่นสิบ่บอกให้ฟังนั่นเพิ่นว่ามันฝันไกลโพดเพิ่นว่า มันฝันไกลมือโพด เอ้ยมัน แบบจังได๋ฝันฝันให้ติดกันโพด ย้านคนบ่อยากฟังเพิ่นก็เลยลองลองซื้อลาวเบิ่ง มันก็ถือของเพิ่นครับ อ่ะจังได๋ก็ โชคไผมานมันเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิเว้าสู่ฟังบ่เลขตัวนี้ เลขห้าร้อยนี่ล่ะ ว่ามันเป็นไปมาจังใดเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวคันฝันอีกก่อนจังสิมาบอกจังสิมาเว้าสู่ฟังเพิ่นว่าอ้าวจังใดก็คอยติดตามนะครับเนาะอ้าวย้ำเลขพ่อเอกเนี่ยเว้าเรื่อง <laughs> เว้าเลขผู้อื่นหลายลงเลขพ่อเอกเลยบัดนี้เลขพ่อเอกนะครับเด้อ หมู่เพิ่นให้มา ห้าเก้าเจ็ดครับผมห้าเก้าเจ็ดอันนี้พ่อเอกเรามาครับเอ้ยผีผีเซียวบอก และก็เลขที่พอเรายังนำอยู่คือหกเก้าห้าทับสามอันนี้คือเลขบ้านเพิ่น เพิ่นก็ยังตามอยู่ถ้าผู้ใดมากก็ลองดูนะครับเด้ออ่ะจะได้ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด สวัสดีครับ